เมื่อเชื้อ HIV เจาะเข้าไปในเซลล์ CD4 จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในเซลล์ที่ติดเชื้อ แล้วในที่สุดจะมีชิ้นส่วนที่เกิดจากเชื้อ HIV ไปปรากฏอยู่บนพื้นผิวเซลล์ติดเชื้อ และทำให้เซลล์ T พิฆาต รู้ว่าเซลล์นี้ติดเชื้อแล้ว จึงเริ่มทำการกำจัด โดยเกาะติดแล้วปล่อยสารเข้าสลายเซลล์ติดเชื้อนั้น ในกรณีที่เซลล์ T พิฆาตกำจัด เซลล์ติดเชื้อไม่ทัน เชื้อ HIV จะปะทุออกจากเซลล์ติดเชื้อ แล้วแพร่กระจายออกไป ทำให้เซลล์ติดเชื้อเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างมากมาย ถึงแม้ ในที่สุด เซลล์ติดเชื้อเดิมจะถูกกำจัดไปก็ตาม คณะนักวิจัยได้พัฒนาสารสกัดแอปโกแคป ที่กระตุ้น CD4 ได้ด้วยประสิทธิภาพสูง คือสามารถกระตุ้นเม็ดเลือดขาว TH17 หลายเท่า กระตุ้น TH1 TH9 อย่างละ2เท่า ดังภาพที่เห็นนะครับ ใน 15 วันของการใช้ 4 แคปซูลต่อวัน TH1 เพิ่มขึ้น 2 เท่า TH9 เพิ่มขึ้น 2 เท่า และ TH17 เพิ่มขึ้น 5 เท่า TH1 TH9 และ TH17 ที่เพิ่มขึ้น ต่างไปเพิ่มประสิทธิภาพของเซลล์ T พิฆาตในการกำจัดเซลล์ที่ติดเชื้อ HIV อานุภาพในการกำจัดเชื้อ HIV จึงเพิ่มขึ้นหลายเท่า ทำให้สามารถกำจัดเซลล์ติดเชื้อให้สลายไปได้ทันก่อนที่เชื้อไวรัสจะปะทุออก การกำจัดเซลล์ติดเชื้อจึงเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และลดจำนวนเซลล์ติดเชื้อลงได้อย่างรวดเร็ว เรามาชมวิธีการที่เซลล์ T พิฆาตกำจัดเซลล์ติดเชื้ออีกครั้งนะครับ ในภาพนี้ เราจะเห็นว่า มีเซลล์ T พิฆาตอยู่เซลล์หนึ่ง เมื่อมันสัมผัส กับเซลล์ที่ติดเชื้อไวรัส มันจำได้จากการที่สัมผัส ว่าเซลล์นั้นติดเชื้อไวรัส จึงมีการ เรียกพรรคพวกมันขึ้นมาโดยการส่งสารออกไป แล้วตัวมันเอง ก็เจาะรูเข้าไปในเซลล์ติดเชื้อ ไวรัสนั้น พอโฟรินที่ใช้เจาะรูขณะนี้เจาะรูสำเร็จแล้ว เซลล์ทีพิฆาต ก็ พ่นสารหรือปล่อยสารแกรนไซม์ ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ย่อย เซลล์ติดเชื้อไวรัส จนกระทั่งแตกสลายออกไป